บ่เนี่ย
สุขสบายดี
สบายดีมาพี่น้อง
สบายดี FC ทุกท่านทุกคนเลยมัน
สบายดีตอนค่ำๆเด้อมื้อนี้ก็มาแหวะป้าเม้า เพิ่นก็ได้บักหุ่งสุกผากมื้อนี้
สบายดีบ่ทันอาบหอน้ำยังยึงๆอยู่ ปุ้ย
ข้อยก็บ่ทันได้อาบคือกันนั่นล่ะ
ฮะ บ่ทันอาบบ่
กำลังขนเข้าแล้ววางค่ำๆบางมันมืดนี่
ยังอีกเฮิงบ่
อีกประมาณจัก4-5มื้อพู้นแหล้ว
จักสี่หามื้อเนาะหัวยุ่งหัวหยองหัวหยุ่งพี่น้องเอ้ยมาแต่นา ตอนค่ำ ได้มาคุงลูกที่ขึ้นมาคุงให้ได้ชุกปักหลายหนึ่ง มาคุงนะ ลายอีลีได้ผู้ได้หาบหนึ่ง <laughs> มาคุง ผู้ ให้ลูกที่สองสมัคร
มีอยู่พี่ก็มีสองหน่วยสามหน่วย
จะใส่ที่หล่อนะ
อยู่ของประมาณ
เอาใส่บัตรนี่ ถังบ่
ถ้า
อุ้ยถังอยู่เอื้อนนางแพงเอาอันนั้นไปประทันเอามาเมื่อกี้
ขู่บ่มีขู่ก็ได้
คุ เออใส่คุ ใส่รถเดี๋ยวสิขัวมากิน โอ้ยว่าสิซักผ้าอาบน้ำป้าโท เดี๋ยวเทใส่คือเก่านั่นละ
ครับผม
เพิ่นสิเอาเงินมาให้ ลูกที่เด็ดที่หล่อมาขายให้นำ เปล่าก็เด้อ เดี๋ยวงอเอิ้นเงินก่อน เกี่ยวกับฮอดใจแล้ว FC ฟังแน่
ตอนนี้ก็บ่ที่เกี่ยวข้าวกับ ขอนแล้วละ เครื่องขอนไปแล้ว อีกประมาณจัก4-5มื้อคือสิเสร็จสมบูรณ์
โอ้ยจะถูกแล้วเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้แล้วมาซอยป้าเมาแน่
อันก็ว่าอยากมาซอยอยู่ครับบ่ฮู้ว่าสิทันหรือบ่ทันเด้อป้าเม้า
ทันทัน
ทันบ่
ทัน ต้องทันเลยเนาะ ทันแล้วสิไปอันนั้น ถ้ามันฉุกเฉินก็ต้องไปเอื้อนโตได้นี่ พี่เอ้ย
ครับผม
ฉุกเฉินนี่เขาเอื้อนโตเจ้าเลย เออได้มันเกี่ยวไปสิมาหมา
ละ <laughs>
เสือ บ่ทันบ่มีพวกทำหน้านางแพง
อืมก็
ถ้านางแพงก็ จ้างคนมัดซอยน้ำมื้อนี่
อ๋อ แต่เก่าเพิ่นคือมัดกลางคืนวะ
คงเคย เฮ้ยคงเคยเฒ่าสะสะโอ้ยนางแพงมันก็เมื่อยมันบ่ไหว
ขอบคุณครับ
สุขภาพมันบ่ดีปีนี้
แม่นอยู่ ที่แรกนี่ว่ามัดกลางคืนออกไปซอยเพิ่นหลายเทื่อหลายมื้อเติบ
โอ้ยมันหาวเนาะ อันนี้ก็พังเบิ้งคันนี่เด้คันแม่นจ้างคนเด้คนไปนี่มันก็สิได้มัดกลางคืนคือกันนั่นแหล้ว
อืม
พังเบิ้ง
ก็บอกเพิ่นได้ว่าคันมัดแล้วน่ะบอกก็ได้เดี๋ยวไปซอยแล้วว่ะ
เออ
คัน
มื้อสิเข้ามาตอนใดนี่
ถ้าประมาณตอน
น้ำเอาออกไปสองตุกได้เนาะ
ได้ตอนเที่ยงก็ได้ว่าเมา
ต้อง ใส่เสื้อหัดอยู่บ่
ใช่อยู่
ถ้าฉัน
แต่หน้าหนึ่งหลังหนึ่งเลย
เขาจะเอากระตุกไปปาไว้ในนอกเขาเด้อ
ครับผม
เอาน้ำพ่น เดี๋ยวจุกมันนั่น เขาสิ จุกมันเขาก็สิเอาอันไว้
นาไว้รถประเมา
สิเอาแปะสิเอาอัดไว้โหลดจุกมัน สิหาให้ลุงพี่แก่น้ำออกไปให้มืออื่น เมื่อขัดประมาสิแก่เองนี่ก็ ยามันบ่ไหว
<laughs> หลายเที่ยว
มันหนักเด้
<laughs> มันหนักเนี่ยแล้วน้ำ
แบกความห่วยฮะเด้
แมน แบกขวบบ่เถียงมันก็ไกลเติบอยู่
เจ้าขี่ลงไปฮอดหลุมได้เด้อรถนะ ฮอดหลุมฮอดกกย่างหมองเฮาเคยจอดนะ
ครับผม
มันหนักนะ มื้ออื่นก็สิเมื่อหน้านางแพง
เกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวเขาแหละ
แต่ใกล้สิแล้วแล้วที่ห้องสะแพงกัน
บ่แล้ว
เอ้า
ฮักก็แล้วแต่ของป้าดำมื้อนี้ว่าสิปั่นบัดเท่ากับว่าทารถบ่ทารถ วันนี้โอ้ยมึงคือบ่ออกไปว่าพอดีกระเทินเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยจะเป็นศาสตร์เนาะว่ามื้อหนึ่งก็ได้เวียกหลายเติบ ทารถปั่นแล้วรถยังบ่มาปั่น
เอาห้องประดำบ่ทันได้ปั่น
ยัง
โอ้
ปั่นไปสองสุดแล้วสุดที่สามอันนี้
อ๋อ ข้าวสุกบ่พร้อมกันเนาะก็เลยปั่นหลายเทื่อ
เขาสุกบ่พร้อมกัน บ่มาซ่ามาผิดแผนนะย้อนพายุเข้าหันเด้สี่หามื้อนะพอดีหามื้อทั้งมื้อวันศีลแม่นละว่ะเฮาละเคิกไปบัดนี้ปกติเวลาหาวันน่ะมันได้มาเกี่ยวหน้าข่อยแล้ว
แม่น แม่น แม่น
ตัวมันสุกก่อนนะ
แม่นเดี๋ยวก็มันบ่ติดฝนข้อยก็แล้วแล้วนาโกก็คือสิ
อันนี้มันซ่ามันซ่าบัดนี้ข้าวมันสุกมันก็ถึกน้ำพ้นเนาะ
แม่น
พอดี
มัน
หมอกเบิดบัดโตเขียวๆผัดชุกเบิดบัดนี้เหลืองมาเลย
แม่ บัดลำต้นน่ะมันก็หักลงเบิดอ่อนเด้ลำแก่ลำเหนียวนะ ถือฝนมันลงโลด
เจ้าเหยียบยัง นึกว่า
ใบไม้
เดี๋ยวโอ้ยว่ามาขึ้น เห็นได้เด้สิอัน ฮัก คันแม่นอันบ่ คันแม่นบ่ไหวอีหลีก็สิ เอิ้นเจ้าหั่นแหละ
ครับผมได้
ไปเก็บน่ะนะมันจำเป็นเนาะ
ครับ
หน้าข่อยมันจำเป็นคันว่าบ่าวบอยยังเรานอนเผาอยู่พุ่นเด้บ่าวบอย
เออนอนอยู่พุ่น
เออคนมันแย่กันนั่งแท่งเขามาบ้านเคยเฒ่านอนหน้าเดี๋ยวนี้
อืม อืมกัปตันนอน กัปตันปัจจุพี่วะ
หน้าข่อยมันควบกันกับของนางแพงบัดนี้ของป้าดำน่ะวิทย์ไปแล้ว จึงว่า คันแม่นว่า กู้เขาหรือยังมันสิ เท่ากับนะสิได้นอนเผา
นอนผาตรงนั้นบ่
เออหรือจึงได้ยังว่า ข่อยกับบ่อยากให้เวลามันยาวหึงนะบัดเผาเขานะก็อย่ามันยากลาน
อืม
ไปนอนนะ
แม่น
มันต้องเที่ยว กินข้าวกินหยังมันบ่คือเฮานอนหน้านึ่งข้าวอยู่หน้าใด
ถ้าแม่นแท้เนาะเก็บให้มันเสร็จแล้วก็ปั่นเนาะมันแบบบ่ต้องใช้เวลาเหิงจังซี้นะ
เออก็แบบนี้นะ
ถ้าใช้เวลาเหิงแบบมันก็โอ้ ผู้ไปเผานี่มันยากบัดนี้
ก็แบบว่า เออคันเกี่ยวแล้วบ่ ข่อยกำลังคิดว่าแนวนี้นะบางเทื่อนะคันมันบ่มีคันสิถามร้านก่อนคันมันบ่อันนั้นก็สิไปผากน้ำยาอยู่กกขอพุ่นเด้
อืมข้าวนะบ่
เมื่อเพราะว่าข่อยเคยคันบ่มีจำเป็นน่ะคือผากน้ำเหล้าหา ทุกปีหั้นนะ ถ้ามันยากนะ คือไปกองอยู่กกขอพุ่น ใกล้เฮือนเราเด้
แม่นมันถ้ามันบ่น่ะก็ปะไว้ดนได้นะ
แบบว่า มันยากเฮาคันแม่นว่ามีคนเผามันก็ง่ายเฮามันอยู่หน้าเฮาเองหั้นเด้
แม่น <chuckles>
มันก็ง่ายคนละอย่างคันอยู่พุ่นมันยากมันแก่ขึ้นเด้
อยู่พี่เนี่ยอยู่พี่ยังว่าแก่น่ะไปปานี่ใกล้
โอ้ยแก่ง่ายๆนี่กุกในหน้าเฮาในกุกจิกแถวมันน่ะนะมันง่าย เพราะว่าเขามันก็สุกฮอดกุกจิกอยู่ ในร้านมองเก่านะ
อืมที่ว่าวันเก่าบ่
ในกุกจิกอะไอ้กับ
แม่น
เผานะกุกจิกเขามันแห้งนะไว้กุกจิกก็ได้
คือสิแห้งเบิดแล้วแหละ
ได้ ได้อีดอกลุงชมก็เอารถมาอันฮอดต้นเลี้ยงที่ใด
มันมีทางรถมาเด้
เออทางรถลงมาเลยแล้วก็มีแต่มาเขาอัน มาเขาหันขุดข้างหน้าเขาก็ได้
แม่น
นี่อันคันในคันเดียวนะน่าลุงโสมนะ
บ่ขุดก็ได้นะหั่นน่ะบ่ขุดก็ได้ <chuckles>
เออมันน่ะนะเนาะเอาขุดขี้ดินแปะแปะในเดียวแมนแมน
เออแล่นขึ้นเลยก็ได้ <chuckles>
เนี่ยเฮาเฮ็ดอยู่หันก็ได้ หักเล่าน่ะบ่ได้อันนั้นเราเอารถไถลงซื่อๆหักเขาแล้วเราไว้อยู่เทิง
ไปเทิงบ่
เออน่าสิเป็นอยู่เทิง แต่บ่เห็นพังเบิ่งยังวะ จักสิแนวใดต้องถามหลานก่อนพี่น้องมันยากนำบ่มีผู้เผา
อ๋อเราปั่นแล้วแล้วลุงสมก็
ปั่นแล้วรอบหนึ่งวันนี้รอบสอง
โอ้มีสองรอบอีกขึ้นก็
อยากน้ำอยู่นี่
บ่ กินแล้วก็มา
โอ้ยเว้ากันยาวเลยพี่น้องเอ้ยเฮิงๆจังพ้อกัน เว้ากันตะคุยตะไง เวลากันยาวๆเติบเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โดนๆพ้อกันเทื่อหนึ่ง <chuckles>
โดนๆพ้อกัน เน็ตนะอันให้มันมีสัญญาณไว้เด้อเผื่อมีเวียกนะ
ครับผม
เออ เผื่อมีเวียกพอติดต่อกันบ่ได้แล้วเว้นหาห้อยแล้วมันแห่งสอซ้ำ ผมมกขอบใจหลายๆเนาะลุงที่เอาจิหล่อมา
ครับ
อันกบกาว่าสิป่นยังบ่ทันป่นได้ ยังอยู่ ข่อยบ่ทันกินข้าวข่อยพัดดอกแค่ข่อยว่าสิกินข้าว
โอ้ อาซั่นข้อยก็สิได้กลับแล้วป้าเม้า
กลับเนาะ
ครับผม
ขอบใจหลายๆเด้อ มื้อน่ะได้จังว่าผ้าเอาแห้งหิวแห้ง ข่อยขัวจี้รอน่ะบ่ใส่ขี้จักโตเลยข่อยเฮ็ด <laughs> บ่เคยกิน ไปกิน
ว่าตัวแม่มัน เขาทั้งสิ่งเขานี่ก็เขาก็บ่ได้ใส่เลยได
โอ้ยมันก็ตัวผู้ลายเจ้าเอามาน่ะ
อันนี้ตัวผู้บ่หลายดอกอันนี้ส่วนมากมีตัวแม่
กำลังตัวแม่บ่
แม่น
เท่าแพงเอาดอกแค่ให้
โอ้
เอาดอกแค่ให้แล้วพัดดอกแค่มึงแน่
เพิ่นมาเกี่ยวข้าวบ่ปีนี้
มาเบิดเลยเบิดมาเบิดสามพี่น้องเลย มันบ่มีหอดคนขนาดสิจ้างคนยังมื้อละ 2-3 คนเอื้อยเอ้ยว่าซั่น
เพิ่นว่า ก็ว่าล่ะมันบ่มีคน
คนมีอยู่แต่แบบว่าเคยไผเคยมันแบบ ความว่า เคยไผเคยมันนั่นแหละพี่น้อง แบบความพอใจหั่นนะแล้วก็เฮา
แม่น
เคยหาไผแบบสินะ มันก็ สายไผสายมันหั่นนะหมู่ไผหมู่มันประมาณน่ะ พัดดอกแค่พี่น้อง
ถ้าคนบ่นะเราก็บ่ไป
ว่าสิใส่เต้าเจี้ยว ว่าสิใส่เต้าเจี้ยวผัดไปเพ้อใส่ซอสลงมันละเข้มพอดีแหละ <laughs> เลยผิดสูตรพี่น้องเอ้ยเด้อล่ะ
หิวข้าวแน่บ่ฟ้าวแน่บ่
บ่สาวหลังเข้ามา
โอ้โฮ
สาวหลังเขามาคุยไปหยิบขวดพิษไปหยิบซอสอันไปหยิบน้ำมันหอยน่ะปะเทอื้อๆลงอะไรซิมเบิ่งมันพอดีเลยโอ้ยลืมว่าจะเอาสูตรเต้าเจี้ยว <laughs> อันนี้แล้วกันเดี๋ยวว่าเอากับหมูแล้วมันเพลิน
คุยไปคุยมาเพลินบ่
เพลิน เอาสิกดจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าลุงที่ก็สิเมื่อละเพื่อย่างเมื่อหน้าอีกบ่ลุงที่
โดย แม่น
หน้าบ้านหรือหน้าพุ่น
หน้าพุ่น
โชคดีมีความสุขจ้า
สบายดี